PraKaI Has Gaming
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อยากเล่นกับเขามากแต่เราสีแดง
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ผมปิ๊ด prakai นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเล่นงาน มิวซิม ที่มีชื่องานว่า The Last Hope นะครับผมซึ่งผมได้ลงทีม Underground ซึ่งทีม Underground เนี่ยจะเป็นแต่งโทนดำๆนะครับผม งานนี้จัดขึ้นแถวหัวหินนะครับผมก็เกียร์ของผมในวันนี้ก็เป็นเกียร์ Black Multicam งานเอมเบอร์สันนะครับผม ส่วนปืนยาวของผมก็คือปืน M4 Silent Arm แล้วผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ปืน by EB Airsoft ผมที่สนับสนุนปืนดีๆให้ผมเล่นในวันนี้ ก็คลิปนี้จะเป็นยังไงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้กันด้วยนะครับผมก็ไปชมกันเลยครับผม
ไปไปไป
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็คืออยู่กับแมพกลางคืนใน The Last Hope นะครับผมฟังก่อนนิดนึงนะครับผมก่อนจะดูคลิปที่เล่นนะครับผมวันนี้ผมใช้กล้อง sj4000 ที่แปลงเป็น nightvision นะครับผมก็คือการตัดฟิลเตอร์ IR ออกแล้วก็มีไฟฉายอินฟราเรดแค่นั้นนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับแล้วผมก็เล่นที่งานพัทยาเอ้ยเล่นที่หัวหินนะครับผมโอเคไปติดตามชมคลิปกันได้เลยครับผม ตาบอด
สวยกลับมากลับมากลับมา กลับกลับ เข้าไปเข้าไปดูให้ ดูให้อยู่ดูให้อยู่ เดี๋ยวขึ้นบันไดเดี๋ยวขึ้นบันได หลบหลบหลบ ใครอะ ใช่เหรอ
ใช่ทำไม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นวะ เปิด top tracer ยังวะ
เปิดไฟฉายส่องกับเขาแล้วครับ
เดี๋ยวผมดูนี่อ่ะพี่ชัยดูไว้นะ เหี้ย ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ดูให้ดูให้ดูให้แป๊บนึง
ยังไม่มีใครเดินเข้ามานะ มีแล้วเริ่
ไม่พี่ปิ๊นเห็นแล้วล่ะ
มมีคืบเข้ามาแล้วนะ มาแล้ว
ดูให้ดูให้แป๊บนึง
จากข้างบนปีกซ้ายเข้ามานะ โอ้โหสนั่น
หูดับ
พี่เห็นปะ
ไม่เห็นพี่
งั้นนั่งก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงดูนับ
โอ้
เชี่ยเอ้ย
มาเหยียบแค่นั้นเอง
หนึ่งสองสามสี่
ด้วย
นู่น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 ลิบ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 หลัง
โอ้ย
ออกขวาใช่ไหม
นั่นน่ะเห็นไฟดวงสุดท้ายปะทางขวาไฟดวงสุดท้าย
มันมาขวามันมาขวามันแอบมาขวาแล้วสองคน
เป็น nightvision นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
nightvision มาขวาแล้วมาขวา
ผมเปิด top tracer ยังวะ
คือจะบอกเมื่อกี้ไปหมุนไฟแล้วไฟแม่งวงจรขาด
ระเบิดระเบิด
โอ้ย พี่เชิญขาดวงจรไม่หลุด
ผมเปิดยังวะ เปิด
เดี๋ยวก่อนมีเลเซอร์ส่องมาทางนี้ มีไฟ
ให้เขาเข้ามาในระยะก่อนนะครับ
ระเบิดระเบิด
เชี่ย
ระเบิด
อะไรเยอะแยะ
ระเบิดปาไกลๆหน่อยนะโหไม่ไหวแล้ว
เอ้ยหลบมาหลบมามันรู้มันรู้มันรู้
ระเบิด
พี่ครับระเบิดขอไปไกลครับถ้าปลาใกล้แค่นี้อย่าปาเลยครับ
ระเบิด เฮ้ยไฟเขียวดับแล้วไฟเขียวดับแล้วดีดี
ก็เห็นเราอยู่แล้วแหละ
แย่มาตกใจกันเลยทีเดียวไม่มัน ผมพี่ด้วยแหละ พี่ ปิดไฟตรงนี้ดีกว่า
ปิดไฟให้หมดเลย
ปิดให้หมดเลยไฟที่หมวกอ่ะ
ปิดไงวะเนี่ย
กดที่ปุ่มด้านหลัง กดปุ่มมันจะมีปุ่มอยู่
ปิดไฟหมดเลยทุกคนนะ
ปิดไฟหมดนะครับปิดไฟหมด
ส่องแค่ตอนจะยิงเท่านั้นแหละ
ไม่รถผมฝั่งรถตัด
ให้เข้ามาใกล้หน่อย ให้มันอยู่ในระยะก่อนนะ
มัน
พี่
เว้ยฮะ
ปิ้นแบบต้องเป็นคนบอกต้องเป็นคนกะระยะให้แล้วล่ะ
รอให้อยู่
เฮ้ยนี่อยู่ตรงนี้นะ สองอัน ผมไม่น่า
ไอ้พี่บี
ว่าไฟส่องหา
ดึงกระสอบทรายลงมาเลยก็ได้แล้วมึงทำเป็นตัวยูอ่ะแล้วเอาวาง
อย่าเลยไป
มาแล้ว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 ตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่ง
ซ้ายขึ้นมาแล้วซ้ายขึ้นมาแล้วเยอะเลย
พี่เอฟพี่เอ้ยพี่ปิ้น
นั่นน่ะนั่นน่ะเลเซอร์ส่องเลเซอร์ส่องอยู่ในป่าในป่าในป่า
ตรงไฟ
ในป่ารับทราบรับทราบ
ในป่าในป่าข้างบ้านทางซ้ายเลย ข้างบ้านอ่ะข้างถนนอ่ะมันจะมีบ้านอยู่อ่ะ พี่บีเอาเลเซอร์ส่องเอ้ยที่มันไม่มีใครมีกล้องอินฟราเรดจริง
เราใจเย็นใจเย็น กองใหญ่มาแล้วกองใหญ่ส่องมาแล้วกองใหญ่ส่องมาแล้ว
ทราบครับเดี๋ยวปิ้นดูให้ ถึงไหม
ไม่ถึง
ไอ้กองใหญ่นี่มันรออะไรวะรอเข้าอีกรอบ รอเท
จะป่าอะไรกันนักกันหนา
ระเบิดมันเยอะ
มัน ประเด็นคือลำบากกูนี่
ระเบิด
แนทมันไม่ได้ยินหรอก
ประเด็นคือลำบากกูนี่แหละ
วิ่งเลยมันอยู่ตรงนั้นนะที่ตัดเสียงมันไม่ตัด
นั่นนะเห็นว่าเปิดไฟกระพริบกระพริบตรงนั้นอะ
ไม่มันส่งมาหาเรานี่ไง
ใช่ใช่มันไม่เห็นหรอกแล้วน่ะคานมาแล้วคานมาแล้ว สองเลเซอร์เขียวด้วย
นั่นน่ะส่องมาเลย
มาแล้ว
ส่องมาที่เราส่องมาก็เท่านั้นแหละ
นี่ใครวะ
นั่นน่ะมีเลเซอร์ส่องมา
ส่งมาข้างในแล้วไง
ไม่ต้องไม่ต้อง EB ครับไม่ต้องขยับครับปล่อยไปปล่อยไปเขาไม่เห็น
ทำไมเขาไม่ยิงมาหาเรา
เขารู้ว่าเขายิงไม่ถึงไง
รอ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 ดิ ใครเปิดไฟวะ ใครเปิดวะเปิดทำไมอ่ะ
ผม
อย่าเปิดดิเราอุตส่าห์ปิดตั้งนาน
ไอ้เหี้ยเขาเห็นแล้วก็
ยัง
อยู่เงียบๆเลยนิ่งๆเลย
นั่นน่ะเขาเดินเรานั่นน่ะเอ้ยมาแล้วข้างบ้านข้างบ้านทูตสองสองสามเอ้ยออกมาแล้ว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 
ออกมาแล้วออกแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะมันออกมาแล้วด้านขวา
พูด วิ่งยืนออกันอยู่ คนไม่มีใคร
ถ่ายว่า
ที่ปลาวะมันปลาไกลวะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เลเซอร์ส่องมาเลเซอร์ส่องมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ได้อะไรขึ้นมา
อยู่ซ้ายหนึ่ง
ระยะตามไฟฉายเลยยิงเข้าที่ไฟฉายรอระยะ
เฮ้ยมันมีบ้านอีกตัวหนึ่งเห็นไหมอีกหลังนึงอ่ะ
แนวบังเกอร์นี่ไม่มีใช่ไหม
บังเกอร์ข้างหน้ามีพี่
แต่ไกลเนาะไม่มันเข้าแคมป์เราแล้วนี่หว่า
ใช่
ใครบังเกอร์ใครบังเกอร์
มาแล้วมาแล้วมาข้างหน้าเรา ไฟดวงกลางไฟดวงกลางไฟดวงกลาง
มาแล้วมาแล้ว
ไฟดวงกลางไฟดวงกลางไฟคู่อะไฟคู่ทางซ้ายอะ
มันมาแล้ววิ่งตรงกลางมันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ววิ่งมาตรงกลางเลยไฟคู่ทางซ้ายเปล่าเห็นไฟคู่ทางซ้ายเปล่า
ใช่ไม่
ออกไปแล้วฉีกขวาแล้วฉีกขวาแล้ว
ยิงมัน
พอ
โดน
หยุดปิดไฟปิดไฟ ปิด
นี่หมอชุบเหรอ
ออโต้มานี่หว่า
โดน เต็มหัวเลย
ดูก่อนแป๊บนึงหยุด
หมออยู่ไหน
หมออยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเลยไปดิ ลงข้างล่างเลยเหรอ
ข้างล่าง
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ
พี่ไปก่อนเลย
ซ้ายมีเข้าแล้วนะซ้ายมีเข้าแล้ว
ขวาจะทะลุอยู่แล้ว
โวยวายอะไรวะ
ขึ้นมาทางขวาแล้วมาทางขวาแล้ว มาทางขวาแล้ว พอเราเข้าบ้านดีกว่าเราถนัดตีกระบีมากกว่า
มาแล้ว
ทางไหนทางไหน
เนี่ยเลเซอร์รถอ่ะ
ไหน
นี่ เนี่ยแก๊ง ไหนก็ปาไปอ่ะ ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้นั่นลุกแล้วลุกแล้วลุก
พอหยุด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 พี่โอ๊ตปิดก่อน
มาแล้วนะบังเกอร์นั้นน่ะ ระวังนะ เห็นไหม
ระเบิด หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยโบ๊ทเอ้ยพี่ตั้ม มองไปบังเกอร์หน้าเรา
เราออโต้ใส่
เห็นไฟฉายเห็นไฟฉายป่ะเห็นไฟฉายป่ะ
เห็น
บอกแล้ว
ฮะถอยคนเหรอ
โค้ชไปแล้วโค้ชเข้าบังเกอร์โน้น
พี่ชายแรก
พี่ข้างล่างหนักเลยข้างล่างเยอะเลย เห็นไหมเห็นไหม
ไหนวะ ไม่เห็นเลยวะ
เฮ้ยไปไหน
เฮ้ยเชี่ยลังอีกแล้ว
จะไปไหนพี่ออก
อุ้ยเชี่ยเยอะเยอะ เชี่ยขึ้นมาไม่บอก ขึ้นมาบอกด้วยครับ ขึ้นมาบอกด้วย
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
คนนึงคนนึงอยู่ข้างล่าง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ปิดไฟ
ปิดไฟที่หมวกปิดไฟที่หมวก
อ๋อกล้องไม่เป็นไรครับ
ใครอยู่ข้างล่างอีกอะ
ผมว่าผมปิดกล้อง nightvision เดียววะมองไม่เห็นเลย
ปิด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 แล้วยกขึ้นไปเลย
ใช่เดี๋ยว
ปิดไปก่อนพี่เชื่อผม
ลำบากชีวิตมากเลยตอนนี้
จะพุ่งไปจริงได้ปะ พุ่งซ้าย คนหมอบอยู่ ไปไหนคนเดียว